They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Let's go. I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I got a God complex. Haters love to hate, but I never feel pressed. Got a lot on my plate, but I never get stressed. I'll take all the pressure like I'm acing this test. Oh! Tear it up like I'm Jason. I see the world like it's ready for the taking. I see this place like a game I'm playing. Straight to the bank to collect my payments. No negotiations, it's my way, I was born impatient. And like a damn Freemason, I'll run this nation.
โอเคครับ3 2
สวัสดีครับ เจอผมอีกแล้วครับ นาย น.โน๊ต Isuzu นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้านี่เลยนะครับ ตัว Isuzu Dmax 2024 นะ ตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Space Cab Space Cab ตัว 2024 เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากข้างหน้าไปถึงข้างหลังวนรอบคัน แล้วเข้าไปที่ข้างในไป เราพามาดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าตัวนี้นะครับ ไฟหน้าจะเป็นแบบใหม่นะครับ ดีไซน์นะครับ ตัวไฟเลี้ยวเข้าไปอยู่ในโคม ก็คือไฟเลี้ยวติดไปกับตัว daylight นะครับ ตัว daylight จะอยู่ด้านบนแล้วนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ไม่ได้อยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย ก็จะเป็นไฟตัดหมอกอย่างเดียวนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบใหม่ รวมไปถึงดีไซน์ตัวกระจังด้านล่างนะครับ ตัวกระจังด้านล่างเนี่ยดีไซน์แบบใหม่ให้มันรับลมได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เครื่องนะครับยังเป็นเครื่อง 1,900 กับ 3,000 อยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับ Space Cab S นะครับมีทั้ง 1,900 แล้วก็ 3,000 นะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังดีกว่าว่าไฟท้ายเปลี่ยนมาแล้วจะเป็นไงไป
ผมไปพี่เอ็ดครับ พี่เอ็ดครับพี่
วันนี้พี่จะมาขายกระบะ
พูดผิดผิดถูกเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราไปเจอด้านหลังดีกว่า
โอเคครับพี่ไป
วัยรุ่นชอบแน่นอน
โอเคเรามาถึงด้านหลังกันแล้วนะครับ ด้านหลังจะเป็นไฟท้ายดีไซน์แบบใหม่นะ เดี๋ยวมาดูด้านนี้ชัดๆเลยนะครับ ด้านหลังไฟท้ายดีไซน์แบบใหม่นะครับ ก็จะมี เป็น3ขีดตรงนี้นะครับ มันจะดู สปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูทันสมัยนะครับ ถ้าเป็นไฟตรงนี้นะ อันเนี้ย คือเป็นตัว LDA นะครับ มีกันชนท้ายสังเกตง่ายๆเลย นี้เป็นตัว LDA ก็เลยเป็นไฟ แบบนี้นะครับ เป็น LED แบบนี้นะครับ แต่ดวงไฟท้ายข้างในนะครับ จะเป็น LED แค่นี้ไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกจะเล็กลงดูเล็กลงนะ แล้วก็ไฟถอยจะอยู่ตรงนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นแค่ทับทิมนะครับ ยังไม่ได้มีตัดหมอกหลังนะ โอเค มือเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ เดี๋ยวเราไปพาดูข้างในว่าคันนี้ Space Cab LDA ข้างในมีอะไรเปลี่ยนบ้างปะ
ร้อนไหมพี่
ไม่นะ ไม่ร้อนเท่าไหร่
<laughs> อากาศเย็นๆนะ
แต่คนเยอะมากเลย
ใช่คนเยอะมากรอคิวกันหน่อยนะพี่เนาะ
คนเยอะมากเดี๋ยวเราถ่ายตัวเตี้ยเสร็จ เราไปถ่าย
ครับพี่
Highlander ต่อ
โอเคได้ พาลูกค้าไปดูไฮแลนเดอร์หน่อย
พาไปดู Highlander
โอเคครับพี่
เดี๋ยวตัดต่อกันเลย
โอเค
ลงแม่ง3 วันติด ให้ลูกค้าดูให้จุใจ
<laughs> โอเคเลยพี่
ที่สำคัญ
วีคอร์สปิดท้ายนะ
V-Cross ปิดท้ายไหม V-Cross อ่ะ ขอไปรีวิวทีหลังสุดเลยดีกว่า เพราะว่า
ได้เลย
ออปชั่นจะเยอะมาก
ได้
ขอรีวิวพวกออปชั่นน้อยๆให้ลูกค้าดูคร่าวๆออปชั่นที่ลูกค้าซื้อบ่อยๆ ก่อนดีกว่านะครับ
โอเค อ่า
ส่วน V-Cross ออปชั่นเยอะเราค่อยไปรีวิว
โอเคพี่
อีกทีหนึ่งที่โชว์รูมเพราะว่าอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวรถ display ก็จะไปถึงโชว์รูมแล้วเราก็จะรีวิวให้ดูเต็มๆได้เลย รวมไปถึง test drive ของเราเดี๋ยวเราพาไปขับด้วยตัวใหม่เป็นยังไง
โอเค จัดไปพี่
เรือนไมล์ใหม่มันจะเป็นยังไงเนาะ
<laughs>
อ่ะมาแล้วนะครับสำหรับภายในเจ้าตัวนี้นะครับ เป็น Space Cab 1.9 LDA เราเริ่มไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ตัวเบาะนะครับยังเป็นเบาะผ้าเหมือนเดิมนะ แล้วก็เบาะแคปเรามีแถมให้วารับรถอยู่แล้วนะครับ ส่วนหน้าจอตัวนี้หน้าจอจะขยายเพิ่มอีก
ผมขอนิดนึงพี่ บอกมันเปลี่ยนลายปะเนี่ย
ลืมสังเกตนะครับ เบาะผ้าลายพรีเมียมนะเปลี่ยนลายใหม่นะครับ ตรงกลางมาลายใหม่แล้วนะครับ แล้วก็ ตัวเรือนไมล์นะครับ ตัวเรือนไมล์ให้ดูเรือนไมล์ตัวนี้นะครับเรือนไมล์ตัวนี้ยังเหมือนเดิมเลยนะครับ
ได้เลยครับพี่
ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับ อาจจะมีเล่นทรงเล่นสีบางจุดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็รวมไปถึง ตัวจอนะครับ จอตัวนี้จะเป็นจอ 8 นิ้วแล้วนะครับ มีปุ่มเร่งเสียงเบาเสียงพวกนี้มาให้ด้วยเพื่อใช้งานง่ายเนาะถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยปุ่มเขาจะกดยากนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้ LDA จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ แล้วก็ LDA มีตัวเกียร์ออโต้แล้วนะสำหรับ Space Cab นะ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ใครอยากสอบถามนะครับ 0622495505 โน้ตรับสายเองนะ หรือ add ไลน์ที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์เพจนาย น.โน๊ตอีซูซุนะครับ แล้วก็ฝาก Subscribe Channel นี้ด้วยนะครับนาย น.โน๊ตอีซูซุโอเค เดี๋ยวให้น้องบอสฝากช่องทางการติดต่อนิดนึง
โอเคครับมาสรุปกันที่หน้ารถนะครับผมบอสขอฝากช่องเลยครับผมเป็นเพจ Facebook นะครับ Big Boss Isuzu นะครับผม Isuzu Metro ชัยพฤกษ์นะครับ Big Boss นะครับแล้วก็ช่องทาง TikTok เป็น Big Boss Isuzu เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็เบอร์โทรนะครับ 52 6633 นะครับบอสรับสายเองนะครับผม ก็เดี๋ยวพาไปดูตัวต่อไปกันเลยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ